นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ ยูโกสลาเวียถึงแปดเดือนเนี่ยนะครับ ซึ่งในวิสัยของพระสงฆ์ที่เป็นที่เคารพของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหามากมายลูกศิษย์ก็คิดว่าส่วนใหญ่คงอยากให้พระคุณเจ้าอยู่ในเมืองไทยมากกว่าที่จาริกไปอยู่ต่างประเทศตั้งแปดเดือน แถมไปอยู่ในประเทศสังคมนิยม ไม่มีคนไทยเลยมีแค่สิบเจ็ดคนทั้งประเทศ
อย่าลืมว่ามนุษย์เขาก็สามารถรับความ
ขอประทานโทษครับ แค่สิบเจ็ดคนทั้งประเทศเนี่ยนะครับขณะเดียวกันนี้ประชาชนคนไทยสิบเจ็ดคนทั้งประเทศนั้นก็ไม่ได้อยู่ร่วมกันหมดพระคุณเจ้าแยกไปอยู่สันโดษกับสีกาจันทิมาเด็กหญิงกระต่ายและเนธนา
อยู่ในหมู่บ้านโยมอยู่ในหมู่บ้าน
นะครับ เช่าบ้านอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สองกิโลนะครับ
ใน
ขอประทานโทษ
หมู่บ้านนี่มีบ้านเต็มไปหมดเลยโยมเป็นร้อยๆหลัง
ครับผมใช่ครับจะอยู่ห่างห่างอยู่อยู่ห่างออกไปนะครับก็ผมอยากกราบเรียนถามว่าการที่ไปอยู่ในประเทศสันโดษเช่นนั้นถึงแปดเดือนเนี่ยนะครับท่ามกลางสีกาหนึ่งคนเด็กเด็กเด็กหญิงกระต่ายเนี่ย ในสามัญสำนึกของคนไทยรวมทั้งกับผมเองซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายหลังจากที่ปกป้องพระคุณเจ้าไว้เต็มตัวแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเอาตำแหน่งเกียรติยศรัฐมนตรีเป็นประกันเนี่ยอยากกราบเรียนถามว่า ถ้าสามัญสำนึก ถ้าเด็กหญิงกระต่ายไม่มีหรือถ้าเราไม่มีความเอื้ออาทร นะครับหรือผูกพันกันเนี่ยสามัญสำนึกเนี่ยพระคุณเจ้าจะต้องอยู่ถึงแปดเดือนที่ยูโกสลาเวียเชื่อหรือครับ นอกจากว่าสามัญสำนึกนั้นเด็กอาจจะขอประทานโทษนะครับอาจจะมีความเอื้ออาทรผูกพันกัน บางอย่างเป็นกรณีพิเศษพระคุณเจ้าถึงต้องตัดสินใจอยู่จนกว่าเด็กคนนั้นจะโตพอสมควร อันนี้คุณจันทิมายืนยันนะครับ
อันนั้นเป็นความคิด
ว่า มาให้การ
ของคนแล้วแต่คิดอย่างไรก็ได้อยู่นะ
นะครับ ให้การว่าเด็กหญิงกระต่ายเป็นลูกพระคุณเจ้าก่อนที่กับผมจะพิจารณาตัวเองลาออก กระผมก็พยายามทุกวิถีทางที่จะให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งฝ่ายผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหาด้วยการไปกราบเรียนเชิญปรึกษาคุณหมอประเวศวสีซึ่งท่านได้รับรางวัลแม็กไซไซสาขาอะไรรู้ไหมครับผมสาขาพันธุศาสตร์พันธุกรรมหรือการตรวจเลือด ดี เอ็น เอ โดยตรงเนี่ยครับเรียกว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สุดระดับได้รางวัลแม็กไซไซมาแล้วอย่างเงี้ย ท่านนายแพทย์ประเวศวสีเป็นท่านเป็นที่ปรึกษาผมด้วยนะครับผมให้ความเคารพนับถือท่านมากท่านแนะนำว่าให้ไปปรึกษานายแพทย์ประดิษฐ์ เจริญไทยทวีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเนื่องจากว่าท่านผู้นั้นเป็นนายแพทย์ผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพนับถือ ของประชาชนทุกระดับนะครับ และขณะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมีเครื่องมือทันสมัยที่สุดในโลก เพียงแห่งเดียวนะครับในประเทศไทยที่ทันสมัยที่สุดในโลกเกี่ยวกับการตรวจเลือด ดี เอ็น เอ ซึ่งให้ผลได้ซึ่งผลการตรวจเนี่ยจะยืนยันได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างที่คุณหมอประดิษฐ์ใช้คำว่าพันเปอร์เซ็นต์โอกาสผิดนั้นน้อยมาก กระผมก็คิดว่าเออนี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้พระคุณเจ้า พระยันตระได้พิสูจน์ ความจริงให้ประจักษ์แก่ประชาชนได้เร็วที่สุด ก่อนที่ประชาชนจะเริ่มคลางแคลงใจมากไปกว่านี้